สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ domo 97 พูดคุยเรื่องราวฟุตบอลเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับผมโดโมครับในคลิปวิเคราะห์หลังเกมนะ ก็วันนี้เป็นหลังเกมบาเยิร์นครับบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานในรายการ ยู เอฟ่า Champions League นะ เป็น Champions League นัดแรกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มของบาเยิร์นในฤดูกาลนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันถึงในเกม Big Match เกมนี้ ซึ่งเราอย่างที่เรารู้กันนะว่า กลุ่มบาเยิร์นเนี่ยค่อนข้างจะหนักหรือไม่เพราะว่าเจอทั้งบาร์เซโลนาเจอทั้งอินเตอร์มิลาน แล้วก็ดีว่าสุดท้ายจะเป็นวิกตอเรียพันเซนเพราะเมื่อวานนะผมได้ข่าวว่าถึงแม้ว่ามาร์เซยจะแพ้นะแต่ว่ามาร์เซยเป็นทีมที่สามารถที่จะ เล่นได้ดีมากๆเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเป็นมาร์เซยจริงนะก็ซวยไป แต่ดียังมีวิกตอเรียพันเซนพอที่จะเรียกว่าคือถ้าเราเล่นดีๆหรือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานผมว่าก็คงจะผ่าน ไปได้ไม่ยากมากนักนะครับเพราะว่าเห็นไหมตัวก็ดีกว่า อะไรหลายๆอย่างนะครับตามนี้เนาะก็เดี๋ยวเราคุยหลังเกมอินเตอร์มิลานกันก็แล้วกันนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรตรงนี้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะหรือว่ามีอะไร อยากพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อคืนครับ เอาจริงเนี่ยด้วยความที่ผมก็เรื่องไงผมก็ต้องไลฟ์ด้วยใช่ไหมก็อาจจะ shift focus ไปดูผสมกับคู่ลิเวอร์พูลบ้างนะ นะก็เรียกว่าแต่ว่าก็มีข้อมูลหลายอย่างที่น่าสนใจหยิบมาพูดถึงกันนะครับแล้วก็ไปดูย้อนมาเพิ่มด้วยเพราะว่าตอนนี้กว่าที่ผมจะอัดเนี่ยประมาณบ่ายโมงแล้วนะตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ปกติถ้าอัดเนี่ยจะอัดตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ทิ้งไว้ไหมแต่เมื่อคืนเนี่ยเหมือนผมว่าจะรอรอคลิปจะได้แคปภาพสวยๆนะก็เลยอยู่ดีๆหลับไปวูบไป ตื่นมาก็เช้าแล้วนะเออ ก็เลยก็เลยกว่าจะได้ทำอ่ะทีนี้มาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันดีกว่า นะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับฝั่งของอินเตอร์มิลานครับของซิเมโอเน่อินซากินะเราเคยเจอเข้ามาแล้วเนาะในตอนสองฤดูกาลก่อนที่เขาคุมลาซิโอนะก็เป็นยุค ฮันซี่ฟลิกในฤดูกาลที่สองผมจำไม่ได้ว่ารอบสิบหกหรือน่าจะรอบสิบหกมั้งใช่ไหม เออนะก็บาเยิร์นก็ชนะไปได้ถูกไหม ซึ่งคือแผนอินซากิเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากในเรื่องของวิธีการ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปว่ากันใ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 นคลิปนี้แล้วกันเนาะฝั่งของอินเตอร์ครับก็เป็นการเดบิวต์นะของอันเดรโอนาน่านะผู้รักษาประตูนะเอ่อก็ลงเล่นเป็นเกมแรกของเขานะแล้วก็เซนเตอร์สามคนเป็นดัมโบซิโอนะมิลานสคริเนียแล้วก็บัสโตนี่วิงซ้ายเป็นโรบินโกเซนวิงขวาเป็นดุมฟรีนะกลางเป็นฮาคานชาโนกลูนะฮะโบรโซวิชแล้วก็มาคิตายานหน้าคู่เป็นเอดินเชโกแล้วก็ลาตาโรมาติเนสนะครับ ก็ถือว่า เรียกว่าคือคือผมดูไปเนี่ยโอ้โหก็มีหลายคนเนี่ยเป็นเด็กเก่าบุนเดสถูกไหมเออฮาคานนี่ก็เลเวอร์มาคิตายานนี่ก็ดอร์ทมุนด์นะเชโก้นี่ก็โวบวกใช่ไหมเออนะ เพิ่งมานึกออกตอนไลฟ์เนี่ย นะก็ก็จัดชุดนี้มาเจอกันซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจคือฝั่งของอินเตอร์แน่นอนว่าพวกเขาขาดกองหน้าตัวสำคัญอย่างโรเมลูลูกากูนะฮะจริงขาดตั้งแต่เกมกับอินเตอร์มิลานเกมกับเอซีมิลานช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้ไปแล้วนะ อืม นะครับก็ไม่ได้ลงเนาะส่วนฝั่งบาเยิร์นครับ สี่สองสามหนึ่ง นะหรือว่าจะเป็น สี่สองสองสอง อะไรก็แล้วแต่แหละนะเพราะว่ามันขยับ shift เปลี่ยนกันได้ตลอดอยู่แล้ว อ๋อด้วยความที่อินเตอร์เขายืนหลังสามถูกไหมบางทีบางจังหวะไอ้กลางรุกมุลเลอร์เนี่ยต้องไปยืนแปะกับกองหลังเพราะฉะนั้นมันยืนเป็นหน้าคู่ได้ในบางจังหวะเออเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหามากเมื่อเปลี่ยนจาก สี่สองสามหนึ่ง กับ สี่สองสองสอง นึกออกไหมแค่ว่าปีกก็ขยับเข้ามาขยับเข้าขยับออกแค่นั้นนิดหน่อย นิดหน่อยในภาพรวมก็คือเนี่ยเอาเป็นว่านี่คือเสียตัวจริงบาเยิร์นแล้วกันนะโกเป็นนอยเออร์ครับ back four เป็นปาวาเดลิกนะลูกาแอนองเดสแล้วก็อัลฟอนโซเดวีสนะฮะเดลิกก็ลงมาเจออาลีเก่าอ่าเดลิกลงมาเจออาลีเก่าอย่างอินเตอร์มิลาน นะครับ ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปนะซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องไงเดลิกวันนี้ผมว่าก็เล่นใช้ได้อ่าเล่นใช้ได้ อาจจะไม่ได้ top มากแต่ก็ยังดีกว่าหลายๆเกมก่อนหน้า คือบางทีก็ไอ้นี่ไงบางทีก็แบบก็งงใช่ไหมเออ นั่นแหละตามนั้นตามนั้นนะครับแล้วก็มีอะไรล่ะอ่ากลางคิมมิดกับซาบิเซอร์ยังใช้คู่เดิมก่อนเพราะว่าโกเลสกาเพิ่งกลับมาซาบิเซอร์พยายามเร่งฟอร์มเก่งแต่วันนี้ดูจะเฉยๆไปหน่อยนะครับเฉยๆไปหน่อยก็เป็นคิมมิดเด่นขึ้นมานะ แล้วก็ข้างบนเป็นคิซิโกมันขวาเลรอยซาเน่ซ้ายกลางมุลเลอร์กองหน้าเป็นมาเน่ นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยซาเน่เนี่ยผมเอาจริงซาเน่จริงถ้าได้ฟังคลิปผมก็ได้รู้แหละว่าก็ง่ายๆสำหรับโค้ชนะนะ สำหรับโค้ชที่จะคุมซาเน่นะ อย่าเอาไปเล่นเป็นปีกตัดเข้าในแล้วยิงตลอดเวลาเออคือถ้าล็อกเขาไว้ปีกขวาถ้าให้ตัดเข้าในยิงเนี่ยโอ้โห มันจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ เพราะซาเน่จริงอะ type แบบเขาเขาก็ไม่ใช่ตัวยิงยิงอะยิงได้ยิงไกลสวยๆยิงได้ยิงฟรีคิกอะไรยิงได้ แต่เขาจะชอบบอลชิ่งอ่าบอลชิ่งบอลอ่าเรียกว่าใช้ความสามารถเฉพาะเฉพาะตัวมากกว่าซึ่งในเกมเนี้ยเขาก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะแล้วก็แน่นอนเป็น Man of the Match ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งคู่ควรนะเป็นผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่ได้ที่ได้อันอ่าที่ได้หนึ่งแต้มนะจากจากจากบิลนะ เออเพราะว่าเมื่อคืนนะเล่น World Class มากนะสำหรับซาเน่นะ เออนะครับตามนี้นะซึ่งก็อ่าแน่นอนครับในช่วงต้นเกมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นรูปแบบแบบเดิมที่บาเยิร์นเป็นมาตลอด ก็จะต้องเจอคู่แข่งที่มาเล่นเกมรับใส่ถูกไหมส่วนบาเยิร์นก็คือครองบอลแล้วก็เล่นงานพยายามเรียกว่าดันขึ้นไปสร้างสรรค์โอกาสพยายามที่จะยิงประตูให้ได้ นะครับฝั่งอินเตอร์เนี่ยนะฝั่งอินเตอร์เนี่ยเขาก็เล่นเกมรับกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าเวลาเราเจอทีมเล็กทีมรองไปเลยอะไรเงี้ย เออนะคือถ้าเจอคืออินเตอร์เนี่ยโดยเฉพาะทีมของอินซากี้เนี่ยที่ปกติเขาทำเกมรุกได้โอเคเนี่ยเขาก็จะแบ่งรับแบ่งสู้ถูกไหมจะมีหาจังหวะเกมรุกได้บ้างอะไรอย่างงี้ในบางจังหวะนะฮะแต่แน่นอนยังไงก็ตามเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของบาเยิร์นครึ่งแรกก็เป็นของบาเยิร์นทั้งหมด นะครับก็ นี่นะก็อันนี้ก็จะมีจังหวะที่น่าสนใจเนาะอย่างอันนี้นะครับคือวันนี้ ซาดิโอ มาเน่เนี่ยหาจังหวะยิง แทบไม่ได้เลยผมจำไม่ได้มาเน่มีจังหวะยิงกี่ครั้งแต่ที่ตรงกรอบแน่ๆมันคือครั้งเดียวตอนตอนตอนหลังจากได้ลูกสองไปแล้วนู่นนะนะ เออ นะครับแต่เนี่ยหน้าที่หลัก มาเน่วันนี้ก็จะเป็นตัวแปะ สรุปว่าเป็นโทมัสซูเลอร์แทนโทมัสซูเลอร์นะเออเพราะเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่เวลาที่ยืนเนี่ยกองหลังอินเตอร์เขายืนกันเต็มพื้นที่ถูกไหม อันนี้ก็คือยืนครบเลยห้าคน หลังสามก็คือเอาวิงแบ็กลงมาก็ยืนห้าคนถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็มีก็มีตัวที่ไปไปไปฝังอยู่ในกองหลังเขาหนึ่งใช่ไหม อย่างมานี่แล้วก็แปะกลับมาจังหวะนี้คนที่ได้ยิงเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของโทมัสซูเลอร์นะ ในตอนจบเนาะเออก็จบแล้วก็ต้องเป็นเซฟของอันเดโอนาน่า นะครับแต่นั่นแหละอันนี้ก็เป็นการขยับเขยื้อนที่ดีที่ช่วยกันจนสามารถที่จะสร้างโอกาสได้นะเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไอการเล่นของบาเยิร์นเนี่ย นะครับการสร้างสรรค์ แม่งไม่มีปัญหาเลยครองบอลดีสร้างสรรค์เกมดี นะฮะแต่เวลายิงประตูเนี่ย โอนาน่าเหมือนเหมือนมาซ้อมกับโอนาน่าเพราะมันมันอย่างที่บอกวันนี้นัดเป็นนัดเดบิวต์ของโอนาน่าให้กับอินเตอร์นะนัดแรกนะ ที่เขาลงเล่นนะเหมือนซ้อมอ่ะ นะแป๊บนึงปุ๊บ แล้วแม่งเป็นบอลตรงตัวเกือบหมดอ่ะมีน้อยมาก น่าจะเป็นจังหวะนี้มั้งที่ยิงไปปลายเท้าของมุลเลอร์แล้วต้องกระโดดปัดอ่ะ กระโดด เสยทิ้งไปนะ นอกนั้นเนี่ยมันจะเป็นยิงยิงไกลเนี่ยประมาณสิบ สิบห้านาทีต้นๆเนี่ยนะ คิมมิชจะยิงไกลไป สามสี่ หนน่ะ แล้วมีคนอื่นอีกยิงไกลอะไรแบบเนี้ย เออแต่แบบยิงไกลแต่แบบก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือว่าไอ้ลูกในรูปแบบเนี้ย ก็ไม่ได้เล่นงานโอนาน่าได้ดีขนาดนั้นจริงๆมีอีกลูกนึงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่มันยิงตรงตัวนะ ลูกนี้น่าจะเป็นอันตรายสุดในก่อนที่ได้ประตู หนึ่งศูนย์ ของบาเยิร์น แต่แน่นอนบาเยิร์นเนี่ยมาในหลากหลายรูปแบบนะมาแบบนี้อย่างที่เราเห็นกันก็คือเอาเอากองหน้าตัวนึงไปเป็นไปเป็นตัวตัวแปะบอลใช่ไหมคือ รับปั๊บแปะกลับมาชิ่งเร็วนะไอ ฝั่งเกมรับมันก็โซนก็แบบแบบบางคนจะเข้าจะจะถอยยืนตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความมึนงงในในไม่กี่วินาทีตรงนั้นน่ะแล้วก็โดนเกมรุกของฝั่งบาเยิร์นเนี่ยเล่นงาน นะครับ ตามนี้นะแล้วก็มียิงไกลแล้วก็มีแน่นอนบอลยาวบอล direct จากโยซัวคิมิชซึ่งไออันนี้แหละนะเป็นอันที่ work แล้วก็ได้ประตู หนึ่งศูนย์ มานะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ นะตรงนี้เนี่ย จุดเริ่มนะจุดเริ่มบอกเลยว่าเริ่มจากแบบไม่มีอะไรเลย นะเริ่มจากไม่มีอะไรเลยก็คือบาเยิร์นกองหลังไล่แปะขึ้นมาแปะขึ้นมาใช่ไหมทางขวาน่าจะปาวาปาควาวอ่ะอ่ะปาวาแปะขึ้นมาคิมมิด นะครับคิมมิด ตอนแรกเนี่ยอันนี้อาจถ้าสมมุติว่ามองฝั่งอินเตอร์นะตอนแรกเนี่ยคนที่คุมคิมมิดอยู่คือลาตาโรมาติเนส นะคือลาตาโรมาติเนส ก็คือตัวนี้ ถ้าไปอันนี้ไปย้อนดูได้นะเขามีคลิปลงแล้วใช่ไหมใน ใน YouTube นะ ของ บี อิน อ่ะเออตอนแรกมันยืนคู่คิมมิดมาไล่มาอยู่ดีๆ ก็ปล่อยตัวประกบเฉยเลยให้เพื่อนประกบแทนและคิมมิดก็มีเวลาในการเลงในการส่องไอ้ฝั่งกองหน้าบาเยิร์นก็เตรียมวิ่งทะลุขึ้นหน้าแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าถ้ามองฝั่งอินเตอร์เนี่ยคนก็ไอ้คนที่มันเกาะคิมมิดอยู่อ่ะก็ควรจะยืนบังให้คิมมิดไม่สามารถรับบอลได้ไม่งั้นรู้อยู่แล้วนี่คือตัวออกบอลตัวหลักของบาเยิร์นน่ะ ถูกไหมนี่คือตัวหลักอยู่แล้วยังไงคุณต้องหาทางป้องกันเขาไว้ก่อนแต่ไปยืนบังอะไรก็ได้เพราะว่าฝั่งบาเยิร์นเนี่ยกองหลังเนี่ยตอนแรกนะที่มันชิ่งกันมาเนี่ยถ้าถ้าตัวไหนไม่ใช่ option การจ่ายที่มันชัวร์นะตอนตอนขึ้นจากเกมจากด้านหลังนะ เขาจะยังไม่จ่ายเขาก็จะวนก่อน วนก่อนเออเพราะฉะนั้นถ้าเราตาโล่มันบังคิมิดเอาไว้ก่อนเนี่ยอะคิมิดก็เรียกว่าอ่าเรียกว่าไง ก็บอลก็ไม่สามารถจะรับบอลได้อ่าถ้าสมมติยืนคู่กันมาตอนแรกตอนแรกมันวิ่งคู่กันมาเลยนะ และเราตาโล่วิ่งเลยไป เออ ไปยืนตรงนั้นสรุปสุดท้ายไอ้ระหว่างที่เปลี่ยนตัวประกบนี่แหละอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาฝั่งซ้ายเข้ามาน่าจะโกเซ่นมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่นั่นแหละเป็นอินเตอร์คนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยไอ้ช่วงเวลาตรงนั้นคิมิดมีเวลาจับบอลเล็งและมีโอกาสเปิดไปข้างหน้า นะครับทีนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นปัญหา นะกลายเป็นปัญหาของฝั่งอินเตอร์มิลาน นะครับซึ่งก็อ่ะจังหวะนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นว่าคิมิดเนี่ยเป็นคนที่วางบอลจากแนวลึกขึ้นมา อ่ะวางขึ้นมา จากตรงนี้อ่าจากตรงนี้นะครับซึ่งเนี่ยเราตาโลคิดได้ก็ไม่ทันสายไปซะแล้วเพราะว่ามันห่างคิมิดเนี่ยก็พร้อมที่จะเรียกว่าอ่าโยนยาวให้กับแนวรุกได้ได้ได้เข้าทำนะซึ่งก็โยนให้กับทางด้านของเลลาซานี่ซึ่งอ่าไปยืนตรงกลางนะฮะระหว่างดุมฟรีแล้วก็เดมโบซิโอกองหลังเซนเตอร์เซนเตอร์ขวา อ่าตรงตรงนี้เขาเรียกเป็นเซนเตอร์ขวาก็คือวิ่งผ่าตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วช่องว่างระหว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งถือว่าเป็นเป็นจุดที่วิ่งฉลาดนะเออ แล้วก็วิ่งเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเสร็จปั๊บหลุดมานะฝั่งของฝั่งของอินเตอร์สองคนที่ว่านั่นแหละก็ไม่สามารถที่จะจัดการป้องกันเกมจังหวะนี้ได้ทันนะแล้วก็เป็นซาเน่หลุดเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นซาเน่อ่าเรียกว่าเลี้ยงฝ่าโอนาน่าแล้วก็ยิงเข้าไปก็เลยกลายเป็น หนึ่งศูนย์ ของบาเยิร์นขึ้นนำไปก่อน นะครับ ซึ่งก็จากรูปเกมเนี่ยนะจากรูปเกมก็ต้องบอกว่า มันก็เหมาะสมตามนี้นะเหมาะสมตามนี้บาเยิร์นสามารถที่จะทำได้ดีกว่าอินเตอร์อินเตอร์เนี่ยเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่นะแต่มีมีอย่างที่ผมอ่ะตอนที่ผมนั่งดูผมรู้สึกว่าเนี่ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละจะมาเล่นงานบาเยิร์นครึ่งหลัง นะฮะก็คือการเล่นแบบวิงแบ็กเพราะว่าหลังจากตรงนี้มันมีจังหวะที่ดุมฟรีเอ้ยไม่ผมไม่แน่ใจจังหวะก่อนหรือหลังน่าจะก่อนได้ประตู เอ่อที่มันเปิดแล้วดุมฟรีได้เป็นคนยิงอ่ะเออผมมองว่าไอการเล่นวิงแบ็กของอินเตอร์อ่ะถ้า overload ให้ถูกจังหวะก็มีโอกาสจะเล่นงานได้ซึ่งมันมาออกรสออกชาติจริงในช่วงต้นครึ่งหลังแต่เพียงแต่ว่าอินเตอร์เนี่ยยิงบาเยิร์นไม่ได้เท่านั้นเองซึ่งเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันด้วยนะจังหวะในรูปแบบตรงนั้นนะฮะ จบครึ่งแรกนะครับก็เป็นบาเยิร์นเนี่ยโอกาสยิงสิบสี่ครั้งตรงกรอบเก้า นะครับส่วนอินเตอร์ห้าครั้งตรงกรอบหนึ่ง นะครับตามนี้แล้วก็ครองบอลเยอะกว่านิดหน่อยไม่เยอะมากนะประมาณประมาณ หกสิบ สี่สิบ นะฮะแล้วก็ แล้วก็ภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะทำได้ดีกว่าแต่อย่างที่บอกว่าไอโอกาสตรงกรอบอะไอที่มันเยอะเนี่ยเก้าครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ เพราะว่าโอกาสตรงกรอบเนี่ยที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยที่มันเกือบได้ประตูอะ มีน้อยเออมีน้อยไม่เกินสาม สองสามครั้งอ่ะเอออันนี้รวมนับได้ประตูประตูได้ประตูหนึ่งใช่ไหม เพราะว่านอกนั้นเนี่ยโอนาน่ามันรับด้วยท่า basic ทุกอันเลยไม่ต้องแบบบินปัดโอ้โห มันแบบรับตรงตัวบ้างใช่ไหมรับกระโดดรับนิดหน่อย นะนิดหน่อย เออเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดว่าไอโอกาสตรงกรอบเก้าครั้งที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกมันมันจะอันตรายนะเออคือถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเจอทีมที่มัน ได้ป่ะถอยรับต่ำกว่านี้เนี่ย ก็จะยังมีปัญหาเหมือนเดิม นะแต่ดีว่าอินเตอร์ของอินซากิไม่ใช่ไม่ใช่ทีมที่รับหนักขนาดนั้นน่ะ เออรับนะเป็นทีมที่เล่นเกมรับนะ แต่เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะเกมเขาจริงๆอ่าอินซากิเป็นโค้ชเกมรุกด้วยซ้ำ แต่ตามแท็กติกเนาะแล้วก็ต้องสู้บาเยิร์นเขาก็ต้องเล่นเลือกจะเล่นรับไว้ก่อน นะทีนี้กลับมาครึ่งหลังอย่างที่บอกว่าฝั่งของอินเตอร์เนี่ยเป็นฝั่งที่ เรียกว่าไงเป็นฝั่งที่สามารถที่จะยกระดับการเล่นดีขึ้นมาได้ในช่วงต้นครึ่งหลัง นะครับการเล่นของอินเตอร์เนี่ยเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นและอย่างที่บอกว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่า มันน่าจะ work และน่าจะได้ประโยชน์ตั้งแต่ครึ่งแรกก็คือการเล่นวิงแบ็ก ให้มันถูก overload ให้ถูกเวลาเออ overload ให้ถูกเวลาและจังหวะเดี๋ยวจังหวะมันจะมาเองเพราะจังหวะโอกาสประมาณนาทีสี่สิบเก้าต้นครึ่งหลังเนี่ยนะครับ ที่อินเตอร์ได้เนี่ยนะครับ มันก็เกิดจากแท็กติกหรือว่าการ overload ให้ถูกจังหวะแบบนี้นั่นแหละ นะคุณจะเห็นว่า จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมันมีตัวโล่งอยู่ มันมีตัวโล่งอยู่ตรงนี้ ถูกไหมฮะซึ่งก็คือใครวะ โรบินโกเซนก็คือแบ็กซ้ายนั่นเอง ก็คือวิงถูกไหมวิงซ้ายวิงซ้ายเนี่ยว่างอยู่ไม่มีใครประกบ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าลงในรายละเอียดนะของถ้าตามฝั่งบาเยิร์นเนี่ย ไอ้ตำแหน่งที่โกเซนกำลังยืนอยู่เนี่ยคนที่ควรจะปิดต้องเป็นปีกขวาบาเยิร์นที่ลงมาช่วย นะครับหรือไม่ก็แบ็กก็ขยับออกมาคือถ้าแบ็กขยับออกมาข้างนอกก็จะตรงนี้ก็จะภาพก็จะพอดีเลยก็จะเป็นสี่ต่อสี่ ถูกปะ เพราะบาเยิร์นเล่น back four นะเออแล้วก็เจอกับทีมที่มีหน้าคู่แล้วก็มีวิงแบ็กสองข้างมาซ้อนถูกไหมฮะ ประมาณนั้น สรุปเนี่ยตรงริมเส้นฝั่งซ้ายค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะโล่ง นะค่อนข้างที่จะโล่งสมมติว่าดุมฟรีเปิดข้ามมา ก็จะมีโอกาสของโกเซนก็เป็นไปได้แต่ทีเนี้ยการเข้าทำของอินเตอร์ไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ดุมฟรีเนี่ยจ่ายเข้าในมานะแล้วก็บอลเนี่ยมาอยู่ตรงนี้อ่า พออยู่ตรงอยู่ข้างในเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับไอ้ฝั่งโกเซนเนี่ยเข้าไปสอดในกรอบเขตโทษเลยเพราะฉะนั้นในกรอบเนี่ยก็จะเป็นสี่ต่อสาม เพราะว่าเดวี่ไปปิดไปปิดดุมฟรีข้างนอกถูกไหมเดวี่อยู่มุมเนี่ยภาพมุมนี้มุมบนนี่ มุมบนนี่ อ่าเห็นไหมเพราะว่าไปปิดดุมฟรีดุมฟรีมันล็อกกลับมาแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษเนี่ย ให้กับตัวสอดนะนะ จะไม่ได้ตัวสอดเป็นใครนะเออนั่นแหละแต่เนี่ยก็จะเห็นว่าพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นสี่ต่อสามตัวอินเตอร์เยอะกว่า ส่วนในตรงเนี้ยถ้ายืนที่ยืนคู่กันเนี่ยก็จะเป็นสามต่อสามเพราะฉะนั้นคนที่ว่างและพร้อมที่จะจบสกอร์มากที่สุดตรงเนี้ยก็คือเอดินเชโก้ นะครับเพราะว่าไม่คือถ้าคือถ้าจ่ายกลับมาเชโก้ก็ไม่มีคนประกบถูกไหมก็จะว่างๆแล้วก็ได้ง้างเท้ายิง นะครับแล้วก็แน่นอนจังหวะนี้สุดท้ายคนจบก็เป็นเชโก้จริงๆนะฮะ นะการยืนในรูปแบบวิงแบ็กถ้าหากว่า overload ให้ถูกที่ถูกเวลาในบางจังหวะนิดเดียวเนี่ยคุณสามารถสร้างโอกาสใส่คู่แข่งได้เลย นะเพราะว่าเนี่ย พอพอไอ้ฝั่งเดลิกรู้ตัวปั๊บเนี่ยนะต่อเพราะตอนแรกเดลิกมันเดลิกมันยืนคู่อยู่กับไอ้ลาตาโร่ถูกปะ เออ แต่พอรู้ตัวปั๊บก็จะพยายามเล่นป้องกันปั๊บก็ไม่ได้ เพราะว่าลูกนี้บล็อกไม่ได้บอลมันเข้ากรอบแต่ดีที่ว่าไอการเข้าไปบีบเนี่ยมันทำให้อาเชโก้ยิงตรงตัวนอยเออร์ แค่นั้นแค่นั้น นอกนั้นก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรไอ้นี่มากแหละนะครับ ตามนั้นเนี่ยส่วนปาวาปาวาที่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องก็ต้องมายืนเจอกับอ่าฝั่งของอินเตอร์สองคน คือถ้าจ่ายกลับมาก็โดน overload ในจังหวะเล็กๆอีกอ่ะใช่ไหม เออนั่นแหละตามนั้นซึ่งก็อย่างที่บอกว่าไอ้รูปแบบตรงนี้เนี่ยของฝั่งอินเตอร์เนี่ยมาออกรสออกชาติในช่วงต้นของครึ่งหลังแล้วก็จะเห็นได้ว่าทางฝั่งทางฝั่งของอินเตอร์เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเกมรุกนะเพราะครึ่งแรกมันค่อนข้างจะตะกุกตะกักแล้วก็ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง ทีนี้บาเยิร์นรู้แล้วว่าเกมเริ่มมีปัญหาเหมือนที่บอกว่าซาบิเซอร์เหมือนพยายามเร่งฟอร์มเกินไปหน่อยอ่ะ นะในในในเกมนี้เพราะว่ารู้แล้วว่าโกเลสกากำลังมานะแต่กลายว่ามันกลายเป็นลนไปเลยกลายเป็นว่างานมันจะไปหนักอยู่ที่โยซัวคิมิตอีกแล้วนะเหมือนตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว นะครับแล้วก็ฝั่งของโกเลสกาเนี่ยนะโกเลสกาลงมาแทนซาบิเซอร์ตอนนาทีที่หกสิบเอ็ด ก็ตามตำแหน่งไม่มีอะไรเนาะก่อนที่บาเยิร์นเนี่ยจะมาได้ลูกที่สอง นะแต่ลูกที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับ โกเลสกาขนาดนั้นเพราะว่าบอลตอนเนี้ยมันก็แปะไปแปะมานะแปะไปแปะมาซึ่งถามว่าบาเยิร์นเนี่ยเล่นจังหวะต่างจากเดิมไหมก็ไม่ได้ต่าง ไม่ได้ overload แบบเวอร์วัง ตัวอินเตอร์ก็อยู่เต็มกรอบถูกไหม เนี่ยผมนับดูเนี่ยอ่า ห้าคนนะห้าคนจริงๆมันก็คือจริงๆในถ้าในกรอบเนี่ยมันมีฮาคารลงมาช่วยใช่ไหม แล้วก็มีแบ็คอ๋อโกเซนมันอยู่ข้างนอกกรอบนิดหน่อยแต่ว่าห้าหกคนเนี่ยอยู่แถวแถวกรอบเขตโทษ ส่วนบาเยิร์นเนี่ยตัวไม่ได้เยอะกว่าเขาในแดนสุดท้ายแต่ตรงเนี้ยต้องให้เลยเรื่องของอ่าความสามารถเฉพาะตัว นะของฝั่งเลรอยซาเน่ที่ เล่นร่วมกับคิงซี่โคมันได้ดีมาก เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของเลรอยซาเน่วันนี้เล่นด้วยความมั่นใจแล้วเรารู้ว่าถ้าหากว่าซาเน่สามารถเล่นด้วยความมั่นใจได้แบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะโชว์ฟอร์มมาได้ดีอยู่เสมอนะแต่เหมือนที่ผมบอกว่าอยากให้เขาไปเล่นเป็นเดี๋ยวเขาเล่นเป็นวิงไปไปเล่นเป็นอะไรนะอ่ะปีกที่เป็น invert inside forward เออกองหน้าตัดเข้าในยิงอ่ะ มันไม่ work เออต้องเป็นตัวแบบทำชิ่งบ้างยิงบ้างยิงไกลบ้างสลับสลับเล่นบอลแบบชิ่งชิ่งเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะชอบนะเขาจะชอบซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ทางด้านของเลลาซาเน่รับบอลมาเนี่ย นักเตะฝั่งอินเตอร์ที่พร้อมจะเข้าหาเขาเนี่ยมีสามคน สามคนล้อมอยู่เนี่ยอันนี้ล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็มีตัว ตัวนี้ ตัวนี้ที่พร้อมจะเข้าเลรอยซาเน่ นะครับแต่พอซาเน่ขยับปั๊บนะ ซาเน่เนี่ยขยับปั๊บเนี่ยเขาก็ เขาก็เข้าหาทางด้านของคิงซี่โคมันทันที แล้วก็ปล่อยบอลออก นะซึ่งโคมันโคมันรับปั๊บรับปั๊บก็ปล่อยปุ๊บเหมือนกันให้กับทางฝั่งของเลรอยซาเน่นะ มารับตรงนี้ต่อ นะรับเสร็จปั๊บใช่ไหมรับเสร็จ ไอ้ฝั่งอินเตอร์ กำลังจะเข้าเสร็จปั๊บซาเน่ชิ่งคืนไปหาไปหาทางด้านของโคมันอีกรอบหนึ่ง นะชิ่งไปหากลับคืนมาเสร็จปั๊บไอ้กองหลังอินเตอร์ก็จะไปหันไปลุมใช่ไหมหัวหมุนน่ะตอนนี้ผมบอกเลยจังหวะเนี้ยกองหลังอินเตอร์มิลานคือหัวหมุนตามไม่ทัน นะ เจอชิ่งไอไอชิ่งเสร็จปั๊บกองหลังจะมาเข้าจะมาเข้าซาเน่ก่อนไม่ได้ซาเน่ปล่อยบอลจะไปจะไปลุมโคมันโคมันปล่อยบอลต่อใช่ไหมปล่อยบอลกระดกมาให้กับซาเน่ นะแล้วก็ซาเน่ก็หลุดไปแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าจบจังหวะตรงนี้ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยผมไปดูมาแล้วไปดูเพิ่มมา ถ้าดูตามมุมเนี่ยนะกับการสร้างสรรค์จังหวะตรงนี้นะจะเห็นว่าซาเน่ไม่ได้ยิงเองด้วย เขากะว่าจะเปิดให้อ่า มาเน่ตรงเสาไกลมากกว่า นะครับมากกว่าแต่บังเอิญโชคดีไอแดมโอซิโอเสือกจบสกอร์ให้ก่อนนะคือพยายามจะเคลียร์แหละแต่มันแบบบอลมันกระเด้งกระดอนนะเขาก็แบบงงอ่ะแล้วก็เข้าเป็น own goal ไปเพราะว่าถ้าดูตามการวางเท้าของของซาเน่เห็นน่าจะเป็นการปาดเพื่อไปจบนะซึ่งถือว่าเป็นการเล่นที่ดีมากเป็น play ที่สุดยอดมากจังหวะนี้นะผมชอบมากเสียดายที่มันไม่ได้เป็นประตูของบาเยิร์นยิงเองอ่ะเออเป็น own goal ของฝั่งอินเตอร์มิลานนะนะแต่วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเข้าทำแม่งสุดตีน เออ นะครับตามนี้ตามนี้นะแล้วก็ครับหลังจากนั้นนะ ทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยเปลี่ยนตัวก่อนนาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะเอาอ่าโยคินโคเรอานะฮะเอาอ่าเฟเดริโกดิมาโกแล้วก็ดาเมียนแล้วก็เดอฟลายลงมานะครับก็คือเปลี่ยนรอบหลังเนี่ยคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยกเลยเปลี่ยนเกือบยกชุดเลยนะฮะจริงๆก็จะมีคอเรอาที่อาจจะอันตรายหน่อย นะอาจจะอันตรายหน่อยนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตามตำแหน่งมากกว่านะเป็นตามตำแหน่งมากกว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรมากมายส่วนฝั่งบาเยิร์นเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เปลี่ยนเหมือนกันเอาแซดดาบรีแทนคิงซิโกมันแล้วก็เอาไดโยอุปาเมกาโนแทนมัสไทเดลิก หลายคนอาจจะใช้คำว่าอ่ากังวลอ่าใช่ไหมกังวลเฮ้ยอูปาจะมาเล่นไม่ดีหรือเปล่าสรุปไอ้คนพลาดตอนท้ายไม่ใช่อูปานะเกือบโดน นาทีแปดสิบกว่าๆนะทางด้านของอ่าลูก้าแองนองเดสนะ คือก็คงเนี่ยลูก้าอยู่นี่ใช่ไหมก็คงจะพยายามจ่ายตัวนี้แหละ พยายามจ่ายคิมิตแต่มันดีด ดีดดีดบอลอย่างเงี้ยดีดเสร็จปั๊บแล้วมันไม่ได้นะแล้วก็โดนฝั่งอินเตอร์ตัด ตัดไปเสร็จปั๊บบอลเข้าทางคอเรอาที่มันไม่ได้มีตัวประกบอะไรอยู่แล้วได้ยิง เกือบแย่ เออเกือบแย่วันนี้ ไม่งั้นเสียประตูไปสิบนาทีสุดท้ายอินเตอร์เสือกมั่นใจโหมเข้ามาทีนี้แล้วก็ลำบากเหมือนกัน นะฮะก็ควรที่จะเก็บอันนี้เอาไว้ ไปแก้ไขกันต่อนะเพราะว่า ประมาทอันนี้พูดตรงๆจังหวะนี้ประมาท ไปไปเรียกว่าไปดีดไปมั่นใจเกินอะไรเงี้ยเออ นะฮะแล้วก็โดนเขาดักทั้งที่ตัวของอินเตอร์เขายืนใกล้ขนาดชิดขนาดนี้นะ แต่ฝั่งของลูก้าเนี่ยยังกล้ายังกล้าทำแบบนั้นผมว่าไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ ขนาดวันนี้เล่นลูก้าเล่นดีนะแต่หมายถึงว่าจังหวะนี้ไม่ไม่ควรจะทำไม่ควรจะทำนะครับซึ่งก็จบเกมครับเป็นฝั่งของบาเยิร์นสามารถที่จะบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานได้สองต่อศูนย์นะฮะ ก็จะยังเห็นว่าบาเยิร์นก็ยังคงสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องนะยี่สิบเอ็ดครั้งตรงกรอบสิบเอ็ดครั้งนะส่วนอินเตอร์โอกาสเก้าครั้งตรงกรอบสองครึ่งหลังเนี่ยดีขึ้นมานะดีขึ้นมาแต่ว่าก็ยังไม่พอกับการที่จะเรียกว่าอย่างน้อยๆก็คือมีแต้มออกมาในเกมกับบาเยิร์นนะครับสำหรับอินเตอร์นะ ตามนี้ตามนี้ผมว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีนะของบาเยิร์นนะ แต่เพียงแต่ว่าก็ยังติดยังเหมือนเดิมอ่ะคือถ้าเรายังไม่ยังไม่ได้เล่นใน performance ที่ดีสุดอะผมว่าแฟนบาเยิร์นทุกคนเนี่ยต้องการ performance ที่มันดีขึ้นขึ้นไปอีกวันนี้ดีไหมดีแล้วดีมากด้วยแต่ดีกว่านี้ได้อีกไหมดีกว่านี้ได้อีกเหมือนกัน นะโดยเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์ที่ผมบ่นไปแล้ว ว่าเหมือนยิงปั๊ม stat จริงๆเหมือนยิงปั๊ม stat ปั๊ม stat ที่ว่าคือว่ายิงไปอ่ะยิงไปให้มันตรงขอบยิงไปยิงไปยิงไปแต่คุณภาพในการยิงเนี่ยมันน้อยมีจำนวนเยอะแต่คุณภาพการยิงมันน้อย เออ นะครับตามนี้นะแล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าอะไรมาเน่มาเน่วันนี้โอกาสก็น้อย นะพอมีโอกาสปั๊บก็ยิงไม่เข้าอีกใช่ไหมมันก็ มันก็เละเทะเออมันก็เละเทะ นะครับอืม มีมาเน่มุลเลอร์ก็ตามมาตรฐานใช่ไหม นะมีซาเน่เนี่ยเล่นดีสุดในทีม เล่นเด่นสุดในทีมแล้วกันเออเพราะว่าผมว่าคิมมิดเดี๋ยวก็เล่นดีเหมือนกัน อืม นะครับ ส่วนนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหา อาจจะมีเดวี่ยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีต่อนะ นิดหน่อยเออก็ยัง drop อยู่ยังยังไม่ได้ top นะแต่ก็แน่นอนแหละคงคงไม่มีทางที่จะมานักเตะสิบเอ็ดตัวจริงเล่น top form ทุกคนในทุกเกมของฤดูกาลเป็นไปไม่ได้ก็ต้องมีวันที่ฟอร์มตกกันบ้างแต่โอเควันนี้ก็อย่างน้อยๆมีซาเน่มีคิมมิดมาเล่นให้ชื่นใจก็ยอดเยี่ยมในเกมใหญ่กับอินเตอร์มิลานเดี๋ยวดูกันต่อครับในเกมนัดหน้านะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะน่าบาเยิร์นเราน่าจะเจอกับสตุตการ์ดนะผมจำไม่ผิด สุดสัปดาห์นี้ถูกไหมอ่ะใช่ใช่นะสุดสัปดาห์นี้บาเยิร์นเจอกับสตุตการ์ดนะแล้วก็กลางสัปดาห์หน้าจะต้องไปเจอกับบาร์เซโลนา นะซึ่งก็กลับไปเล่นที่แอลไลแอนซ์อารีนานะกลับยังโอเคหน่อยมาเล่นในบ้านเราถูกไหมเล่นในบ้านเราก่อนนะเพราะว่าฝั่งของบาร์ซ่าก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเมื่อวานเนี่ย เอาชนะวิกตอเรียพันเซ่นห้าต่อหนึ่งนะแล้วก็เป็นเลวันดอฟสกี้แฮตทริกอันเนี้ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่เรียกว่ามันอาจจะคือผมก็ไม่อยากกลับไปพูดถึงเลวานบ่อยเพราะว่า เนี่ยแหละแต่เราพิเศษปฏิเสธไม่ได้นะว่า ในบางเกมเราก็รู้สึกต้องการกองหน้าที่มันแบบเชื่อใจได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบบอลแบบ ต่อปึ๊กปักปึ๊กปักอะไรเงี้ยโอเคมาเน่มันเล่นได้แหละสบายๆแต่เจอเกมอึดอัดแบบเนี้ยแล้วจะต้องมาให้จบสกอร์เนี่ย ก็หาได้ลำบากหน่อยหาได้ลำบาก คือมาเน่เป็นจะเป็นคนมักเป็นคนที่มักจะยิงประตูสำคัญให้ลิเวอร์พูลอยู่อย่างเสมอนะ โดยเฉพาะอย่างปีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยไอประตูที่แบบประตูจากจากจะแพ้เป็นเสมอจากจะเสมอเป็นชนะ มีเยอะประตูที่ยิงแล้วได้แต้มนะครับเออแต่ก็นั่นแหละตอนนี้เขาก็ยังเรียกว่ายังยังมีปัญหาอยู่พอสมควรนะประประมาณหนึ่งประมาณนึง นะครับแต่นั่นแหละสุดท้ายปีนี้ mission ของบาเยิร์นก็คือว่าการเฉลี่ยเฉลี่ยกันช่วยกันยิง นะหลังจากที่เสียกองหน้าระดับ ห้าสิบ ประตูอย่างเลวันดอฟสกี้ไปก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อเป็นยังไง นะเดี๋ยวเกมสุดสัปดาห์นี้กับสตุ๊ตการ์ดใช่ไหมเดี๋ยวว่ากันคลิปของเราเดี๋ยวมาแน่แล้วก็กับบาร์เซโลนาสัปดาห์หน้าก็เช่นเดียวกันคลิปนี้ผมโดโมและช่องของ domo 97 พูดคุยเรื่องราวฟุตบอลครับต้องขอลาไปก่อนครับอ่าแล้วก็คิดเห็นอะไรกับเรื่องราวนี้กับแมตช์นี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างคลิปนี้ผมโดโมขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ